บุกจับแม่เล้าเปิดคลินิกเสริมสวยบังหน้ารอบค้ากามพนักงานชี้ห้องเชือดเจอถุงยางอนามัยใช้แล้ว บุกจับนะครับแม่เล้าเปิดคลินิกเสริมความงามย่านนวลจันทร์บางหน้ารอบค้ากามพนักงานบุกชี้ห้องเชือดเจอถุงยางใช้แล้วแฉเจ้าของยังไม่จ่ายค่าจ้างหลายเดือนแล้วนะครับเมื่อวันเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า พันตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุดรองผบก.ปคม.พร้อมพันตำรวจโทสุพจน์พุ่มแหยมรองผกก.สี่บก.ปคบ.ร่วมกันนำกำลังเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในโครงการจัดสรรในซอยนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มหลังพบว่าเปิดเป็นสถานที่ลักลอบค้าบริการทางเพศพร้อมจับกุมนางสาวมันทริกาสงวนนามสกุลหรือนางสาวนายนาอายุ สามสิบห้า ปีตามหมายจับนะครับศาลอาญา ในข้อหาร่วมกับเพื่อนนะครับสนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นการธุระจัดหาร่อไปหรือชักพาไปซึ่งบุคคลใดเพื่ออนาจารซึ่งหญิงร่วมกันเป็นธุระจัดหาร่อไปหรือชักชวนไปซึ่งบุคคลใดเพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีแม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตามและไม่ว่าการกระทำต่างๆอันประกอบเป็นความผิดนั้นจะได้กระทำภายในหรือภายนอกราชอาณาจักรเป็นเจ้าของกิจการค้าประเวณีผู้ดูแลหรือผู้จัดการกิจการการค้าประเวณีหรือเป็นผู้ควบคุมผู้กระทำการค้าประเวณีในสถานการณ์การค้าประเวณี โดยคลินิกดังกล่าวชื่อนะครับ เค แอล คลินิกเวชกรรมมีป้ายใบอนุญาตระบุไว้ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งห้องหน้ากว้างแปดเมตรสูงสี่ชั้นมีรั้วรอบขอบชิดบอกเวลาทำการก็คือ สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ด้านในก่อนจะมีผู้ดูแลคลินิกแห่งนี้มาแสดงตัวภายหลังตำรวจจึงนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปตรวจสอบสถานที่ มีรายงานว่าจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้ยังพบว่าภายในคลินิกดังกล่าวนะครับดัดแปลงเป็นห้องต่างๆอีกหลายห้องโดยระหว่างตรวจค้นพนักงานพาขึ้นไปที่ห้องชั้นสองเจอห้องต่างๆและยังพบถุงยางอนามัยใช้แล้วอยู่ในถังขยะ พันตำรวจเอกสุรพงษ์กล่าวว่าบก.ปคม.นำกำลังมาตรวจสอบการค้าประเวณีในสถานที่ประกอบธุรกิจเสริมความงามย่านบึงกลุ่มหลังได้รับแจ้งว่ามีการซื้อขายบริการทางเพศซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบการค้ามนุษย์แต่ เป็นการค้าประเวณีพร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งราย เบื้องต้นให้การภาคเศษอ้างว่าไม่มีการค้าประเวณีจึงแจ้งข้อหาตามหมายจับพร้อมประสานบก.ปคบ.มาตรวจสอบเรื่องของ การประกอบกิจการ นอกจากนี้ยังพบว่าเครือข่ายดังกล่าวใช้คอนโดมิเนียมในละแวกใกล้เคียงเป็นสถานที่นัดหมายลูกค้าและผู้ค้าบริการด้วย พันตำรวจเอกสุรพงษ์กล่าวต่อว่าสำหรับหลักเกณฑ์ที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์คือบังคับขู่เข็นกักขังหน่วงเหนี่ยวและอายุต่ำฝ่ากฎหมายทั้งนี้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบชก.มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดเร่งตรวจสอบและแบ่งหน้าที่กันตามความรับผิดชอบเพื่อปราบปรามการค้าประเวณีผิดกฎหมาย ที่ผ่านมามีการจับกลุ่มรายลับมาตลอดโดยตำรวจมีสายตรวจออนไลน์คอยตรวจสอบส่วนกรณีนี้ที่ใช้สถานที่เป็นคลินิกถือว่าไม่แปลกที่ผ่านมาก็พบบ้างสำหรับคลินิกแห่งนี้นิติบุคคลยังไม่ทราบว่าลักลอบค้าบริการหรือไม่เบื้องต้นพบว่าเปิดมาได้ไม่นาน พันตำรวจโทสุพจน์กล่าวว่าจากการสอบสวนเอกสารประกอบกิจการธุรกิจพบว่าถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรก็ตามตำรวจจะต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นายกันทัดวงไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังกล่าวว่ามีพลเมืองดีนำข้อมูลและคลิปวิดีโอแจ้งผ่าน เฟซบุ๊กว่ามีการซื้อขายบริการทางเพศในคลินิกนวดสปาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งจึงนำข้อมูลไปแจ้งกับตำรวจบก.ปคม.ก่อนตรวจสอบพร้อมรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับเข้าจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเปิดเป็นคลินิกและสปาบังหน้าแล้วนำผู้หญิงมารอบค้าบริการผ่านช่องทางออนไลน์แล้วนัดหมายมามีเพศสัมพันธ์ในคลินิกแห่งนี้ซึ่งมีพนักงานของคลินิกร้องเรียนว่าเจ้าของคลินิกไม่จ่ายค่าจ้างมาแล้วหลายเดือนบางวันมีผู้ค้าบริการถึงสิบคน ผู้สื่อข่าวสอบถามคนในพื้นที่เปิดเผยว่าคลินิกแห่งนี้เปิดบริการมาได้ไม่นานโดยระยะแรกๆช่วงกลางวันจะมีคนเข้ามาเยอะแต่จะเป็นกลุ่มพนักงานคลินิกยอมรับไม่ทราบว่าสถานที่แห่งนี้ค้าบริการอีกทั้งนิติบุคคลของหมู่บ้านก็ไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนใดๆและไม่เคยได้ยินเสียงแปลกๆเพราะพื้นที่อาคารค่อนข้างห่างกันแต่เคยพบว่าในช่วงเย็นๆค่ำๆจะมีรถหรูเข้ามาจอดในหมู่บ้านหลายคันและจะมีบ้านบางหลังเปิดไฟสว่างตลอดแต่ไม่ยืนยันว่าเป็นอาคารที่เกิดเหตุหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่คุณกันจอมพลังนะครับได้ทำการแจ้งข้อมูลเบาะแสมีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังครับผม